ข้าวกล่องตายายยี่สิบห้าบาทสาขาสองสวัสดีครับ นี่มีเมนูแนะนำใหม่ ผัดซีอิ๊วยี่สิบห้าบาท แค่เมนูเก่าๆกะเพราไข่ดาวไข่เจียว เอ่อ ไก่กระเทียมไข่ดาวไก่กระเทียมไข่เจียวผัดพริกแกงถั่ว ไข่ดาว ผัดพริกแกงถั่วไข่เจียว เป็นคนพูดไม่เก่ง ไม่รู้จะพูดอะไร พูดเร็วๆก็ไม่ได้ติดติดขัดขัด ติดอ่างอีก นำเสนอไม่ได้เป็นนำเสนอเอ้ยไม่ใช่ นำเสนออู้ แม่ค้าหมูหนีไปนู่นละ นู่นทำเลเขาดีให้อยู่หัวมุม เขาอยู่นี้ใต้ร่มโพ ใกล้ๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ยังไม่มีน้ำแดงมาถวาย แสดงว่ายังไม่หมาน ตัวเลขบานเลย ไม่ออก ออกสี่ศูนย์ ไม่มีเลย นี่ไงมีสี่ร้อย ศูนย์สี่ ไม่มี ว่าแย่จัง อ่านกกานั่น นกกาหากินแล้ว อืม นี่วันแรกของสัปดาห์ ว่าไปสู้กันไป ได้น้อยก็ยังพอได้ ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย ถ้าไม่ทำอะไรเลยก็กินเนื้อตัวเองไปเรื่อยๆ จนหมด หมดตัว ก็ต้องทำได้น้อยก็ต้องทำ ผักก็ยังแพงอยู่แพงหูฉี่เลย โอ้พริกขึ้นไปโลร้อยยี่สิบ กะเพราโลร้อยกว่า จะนับนับใบกะเพราใส่แล้วเนี่ยกล่องหนึ่งใส่สี่ห้าใบพอละ ความแพง แพงทุกอย่างเลย อืม มาแล้วรถทัวร์แล้วพนักงาน อืมเอาไป อืม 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 ขายเกลือ เกลือขายได้วันเท่าไหร่แล้วนะ มัดละยี่สิบบาท วันหนึ่งขายได้กี่มัด คนแต่คนก็ใช้อยู่นะ ใช้ทุกวัน แต่ต้องขายกว้างๆ โอเค ฝากแค่นี้ก่อน ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ